ก็เดินมา <coughs> มีของขายนี่เป็น เขาเรียกว่าไข่มดแดง
ไข่มดแดงเด้อไข่มดแดงเด้อลูกเด้อ
อ๋อ กองเท่าไหร่นี่
กองซาว
อ๋อ ที่นี่เขาขายถูกมากเลยนะ
เออ
ที่เมืองลาวเนี่ยสาวพันเองเนาะ ประมาณสามสิบบาท อยู่เมืองไทยกองละร้อย
กองละ
<laughs> กองละร้อยบาทนะ อยู่นี่สามสิบบาทนะ
เมืองลาวกองซาวพัน
เออ ใครอยากกินมดถูกๆนะต้องมาเมืองลาวนะ
เออ เออ
โอ้โห
<laughs>
นี่เยอะมากเลย กองละสามพันกีบนะ
กองละซาวพันกีบเยอะมากเลย
มันมันเก็บได้จากมือน่ะอย่างเงี้ย
มันเก็บมือเดียว
อ๋อ มือเดียว โอ้อยากเอาไปกินจังเลยเนาะแต่มันไม่มีที่ทำอ่ะ
เอาใส่ไข่
อ๋ออ๋อใส่ไข่
อืม
บ้านค่อยกินกับไข่เอกินกับผัก
ชั่วกินก็ได้ชั่วดิบ
เออช่วยกินก็ได้เนาะโอ
เออ้ ชั่วดิบก็ได้
โหถ้าถ้าอยู่เมืองไทยในตะกร้าสองตะกร้านี่เป็นพันบาทสองพันเลยเนี่ยบนโต๊ะเนี่ย
เออ
<laughs> ประ ประมาณล้านล้านปลายเลยนะเนี่ยถ้าอยู่เมืองไทยนี่ โอ้โหมด ที่นี่น่าจะอุดมสมบูรณ์
เก้าพันเก้าพันเด้อ เก้าพันเด้อเก้าพัน
พี่